ผู้หญิงคนนั้น ข้าเคยเจอมาก่อน
จริงหรือ เคยเจอที่แห่งใด
มันหน้าตาคุ้นๆ
และปลาทูเห็นได้อย่างไรว่าเราไปพบผู้ใดมา
มันมีคนมาบอกข้า ไม่ใช่หรอก มันเป็นพวก สัมภเวสีอะ
ข้ารู้แต่ปลาทูไปคบกับเขา เขาไม่ทำอันตรายปลาทูหรือ
ไม่กล้าทำหรอก ถ้าไม่กล้าทำมันก็รู้ดิ ข้าจะบอกอะไรเจ้าอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ว่ามา
เจ้า อย่าไป หาผู้หญิงคนนั้นได้ไหม
เราเพิ่งจักไปหาเขามา และเมื่อเช้าเอง และท่านพี่กำลังพาเขาไปหาท่านฤาษี
ผู้หญิงคนนั้นมันไม่ใช่คน
สวัสดี เราหญิงเพชรเอง วันนี้เราเดินทางมาหาปลาทู พี่เชนบอกเราว่าปลาทูอยากเจอเราไม่รู้ด้วยเหตุใด เราจำได้เราเพิ่งจะฝากน้ำมนต์ไปให้ปลาทูเอง เขาน่าจะมีเรื่องร้อนใจเป็นแน่ เขาเลยอยากเจอเรา มากๆยิ่งนัก เรา กลับมาจาก ไปทำและเรียกว่าธุระฝั่งนู้นใช่หรือไม่ แล้วก็เดินทางมาหาปลาทูเลย และนี่ฝนจะตกแล้ว แต่เราไม่ได้มามือเปล่านะ เรา นำ และน้ำมนต์ และจะมาต้มมาม่าให้ปลาทูกินด้วย แต่วันนี้ไม่มีผู้ใด อยู่บ้านเลย น้องหลงไปกับ น้องพิมพ์ และน้องใหม่ไปกับแฟรงค์ เรา เลยเดินทางเข้ามาคนเดียว เดี๋ยวเราไปกันเถิด ฝน จะตกแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไม่ทันไป พี่เชนมาบอกเราเมื่อวานใช่หรือไม่ เราเอะใจ แต่ก็ ยังไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด เขาถึงจะอยากจะเจอเรา มากๆเช่นนั้น พี่เชนบอกว่าปลาทูร้อนใจยิ่งนัก และดูน้ำสิ ฝนตกน้ำดำหมดเลย เดี๋ยวเราจะ มิถ่ายตอนไปทางนี้สักเท่าใดเพราะเราจะต้องคดเคี้ยว และเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านของปลาทูเลยดีกว่า เราเดิน เลาะมา ได้แล้ว และผ่านกอไผ่ใหญ่ นี้ไปได้ก็จะ ถึง บ้านของปลาทูแล้ว ปลาทู
เพชร มาคัดให้ เหนื่อยไหม
เลยนิดหน่อย
จะเอาไหมข้าเหรอ
ใช่แล้ววันนี้เรามาทำมาม่าให้ปลาทูกิน
คืออะไรเนี่ย คืออะไรเหรอ
เดี๋ยวเรา ปลาทูมีสิ่งใด
ข้าค่อยเล่าได้ไหม
ได้และทำไมบ้านเป็นเยี่ยงนี้ ฝนตกหรือ
เมื่อวาน ที่อะไรสักอย่างนี่แหละ
พี่เชนหรือ
ใช่มานั่งกับข้าแล้ว
ตก
มันหลุด
เราขออภัยที่เรายังไม่ได้มาซ่อมหลังคาให้เลย
ไม่เป็นไร
เราไปเดี๋ยว มีสิ่งใด เดี๋ยวเราจะทำไป แลฟังไปอ้อเราลืม ก่อนจาก
อะไรนะ
น้ำมนต์
ขอบใจเจ้ามาก
เราเพิ่งจะมาหาปลาทูไปเอง มีเรื่องร้อนใจอะไร
เดี๋ยวข้าค่อยเล่าได้ไหม
ได้
เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญกับเจ้ามาก
สำคัญกับเราหรือ
ๆใช่ ท่านพี่มาหาข้าเมื่อวาน
จริงหรือเป็นอย่างไรบ้าง
เขาก็ดีขึ้นหน่อย
เราบอกเขาแล้ว ว่าอย่าไปแกล้งปลาทูอีก มิเช่นนั้นเราจะโกรธ เขาน่าจะฟังเราอยู่บ้าง เราจะต้อง งั้นเป็นเรื่องนี้แล้วกัน เราใส่สิ่งนี้ก่อนเราอยากได้ฝา เดี๋ยวเราจะ นำน้ำมนต์ไปเก็บดีๆและดื่มให้ทุกวัน รู้หรือไม่
รู้แล้ว เอาอีกไหม
ไม่มีเอาแล้วนั่นมันน้ำมนต์ของปลาทู ทุกคราเลยที่เรามา เดี๋ยวเราขอหาไม้สักประเดี๋ยว
นี่ได้หรือไม่
ไม่ได้ปลาทูเราจะต้อง แลเป็นอันใหญ่ๆเสียหน่อย และบ้านปลาทูเราเพิ่งจะสังเกตว่าไม่มีหินเลย
ใช่ เอ๊ะ
ได้เสียที
คืออะไรกัน ข้าขอกินน้ำมนต์ก่อน
มีสิ่งใดเล่ามาได้แล้ว
เอ้ย เจ้าไปยื้อผู้หญิงมาใช่ไหม
รู้ได้อย่างไร อยู่ที่นี่รู้ทุกเรื่องเลยหรือ
ข้ารู้
และทำไม
เจ้าไว้ใจได้เหรอ
เขาก็ดูเป็นผู้คน แลธรรมดานะ
ผู้หญิงคนนั้น ข้าเคยเจอมาก่อน
เคยเจอที่แห่งใด
มันหน้าตาคุ้นๆ
และปลาทูเห็นได้อย่างไรว่าเราไปพบผู้ใดมา
มันมีคนมาบอกข้า
เดี๋ยวนี้ปลาทูมีเพื่อนด้วยหรือ
ไม่ใช่หรอก มันเป็นพวก สัมภเวสีอะ เจ้าคงรู้ดีใช่ไหม
ข้ารู้แต่ปลาทูไปคบกับเขา เขาไม่ทำอันตรายปลาทูหรือ
ไม่กล้าทำหรอก ถ้าไม่กล้าทำมันก็รู้ดิ ข้าจะบอกเลยเจ้าอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ว่ามา
เจ้า อย่าไป หาผู้หญิงคนนั้นได้ไหม
เราเพิ่งจักไปหาเขามา และเมื่อเช้าเอง และท่านพี่กำลังพาเขาไปหาท่านฤาษี
ผู้หญิงคนนั้นมันไม่ใช่คน มันไม่ใช่คนดีอย่างที่เจ้าคิด ทิ้งเพชร ข้าจะบอกเลยเจ้าอย่างหนึ่งนะ ในเมื่อก่อนมันเป็นผีพาย
นางผู้นั้นน่ะหรือ
ใช่ ข้าเลยมีเรื่องร้อนใจ ให้คนเมื่อวานกลับไปบอกเจ้าไง
แย่แล้ว
คือผู้หญิงผู้นั้นมันไม่ใช่คนดี อย่างที่พวกเจ้าเห็น
ท่านพี่เราพานาง ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง เร่งกลับ ไปเสียแล้ว แลปลาทูรู้หรือไม่ว่าเขาเป็นพลายของผู้ใด
ของ ตาลุง
ตาลุงผู้นั้นหรือ
เจ้ารู้ไหมว่า ตาลุงผู้นั้น มันจะทำพิธีอะไรทุกอย่างให้พวกเจ้าเชื่อใจ ตายใจ แล้วมันจะหลอกเอาลูกแก้วท่านชายไป
มีได้แล้ว และเดี๋ยวเรา ปลาทูกินเสร็จเราจะขอตัวกลับก่อน
ได้
เราต้อง และรีบไปหาท่านพี่เราแล้ว
ตาลุงผู้นั้นมันมีวิชาเก่งกล้านัก
ปลาทูหลอกเราหรือไม่
ไม่ข้าไม่ได้หลอกเลย ข้าจะหลอกเจ้าทำไม
หากปลาทูหลอกเรา เราจะไม่มาหาปลาทูและไม่เป็นเพื่อนกับปลาทูอีก
ไม่หรอกข้าไม่หลอก ตอนนี้ท่านชาย เหมือนจิตจะอ่อนลงมาก จิตอ่อนลงหลังมาก
และท่านพี่เรา ช่วงนี้จะต้องผ่าน และวิบากกรรมเยอะยิ่งนะ
ใช่
อุ๊ยเราขออภัย
เจ้าก็รู้ดี
มิเช่นนั้นท่านพี่เราจักมิ
บ
ออกมาเป็นเยี่ยงเราได้เลย
อกให้ท่านชายระวังตัวด้วยนะหญิงเพชร
ได้เราคงจะต้องเป็นผู้ไปช่วยท่านพี่เราเอง
ผู้หญิงคนนั้นมันไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกเจ้าคิด
แต่เราและทำไมเขาจับ ท่านพี่เราได้มิร้อนรน
<laughs> เจ้าไม่รู้จริงๆเหรอ แต่ลุงมันเอาของทำของใส่ในตัวมันไง
แย่แล้ว
อยู่ในน้ำเป็นผีอยู่ข้างบนเป็นคน เหมือนเป็นปกติ ผีพาย ยังไงก็อย่างนั้น
เราว่าแล้วทำไมเขามานั่งอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำตรงนั้น
ในเมื่อก่อนตรงนั้นข้าเคยไป แล้วข้าก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้แหละ ข้าเลยมาบอกเจ้าไงหญิงเพชร
ระวังเถิดหากเขาเป็นผีพายเขาจะดูดกินวิญญาณเจ้า และตอนนี้ปลาทูเริ่มจักเป็นคนแล้ว
ใช่
ระวังด้วยเถิด
แต่มันไม่ฆ่าเข้ามาหรอก มันเข้ามามันก็เจอสัมภเวสีแถวนี้แหละ
เป็นเพื่อนปลาทู
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราจะช่วยไล่มนต์และรอบๆนี้
ได้
กินเป็นหรือไม่
นี่แต่ข้าก็ลอง
เดี๋ยวเราสอน
ได้ เจ้าไม่กินเหรอ
และเริ่ม เราไม่กินหรอกปลาทูกินเถอะเราร้อนใจเรื่องท่านพี่ และเสร็จแล้วเราก็จะกลับแล้ว นี่เราให้ปลาทูหมดเลย แล้วเมื่อวานพี่เชนนำสิ่งใดมาให้หรือ
นำกับข้าวมาผัก แล้วก็เนื้อสองก้อนเนื้อปล
เนื้อปลาด้วย
าสุกนะ
ลองดูและนี่คือเนื้อหมูเราไม่กินหมู
เจ้าไม่กินงั้นเหรอ
ใช่เราไม่กินหมู ลองดูเถิดเนื้อสุกอร่อยกว่าเนื้อดิบยิ่งนะ
ขอบใจเจ้ามาก
และขอบใจปลาทูเป็นอย่างมากที่มาเตือนเรา
ไม่เป็นไร
ระวังนะร้อน ใช่เยี่ยงนั้นแหละนี่เดี๋ยวเราจะสอนใช้ นี่ปลาทูดูนะ กิน ปลาทูทำมาเยี่ยงนี้ใช่หรือไม่แล้วปลาทูก็หมุน
อืม
หมุนหมุนหมุนเป่าก่อนนะมันร้อนนะปลาทู
อ่า
อ่ะลองดู
โอเคโอเค
น่ะเดี๋ยวนี้มีคำใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะเชียวนะ คุยกับน้องใหม่เยอะใช่หรือไม่
ก็มีแต่พวกท่านชายแล้วก็พี่ตัวดำๆนั่นแหละ
อ๋อ จืดหรือไม่เดี๋ยวลองชิมดู ร้อนนะปลาทูระวังด้วยเถิด
แล้วมันเป็นเส้นๆแบบนี้ล่ะ
เขาเรียกว่ามาม่าปลาทู
งงงงงงง
ค่อยๆกิน
อืม หญิงเพชรช่วยกันไปบอกท่านชายด้วยเถอะ
เดี๋ยวเราจะรีบไปแล้ว
ข้าไม่เคยใช้พวกนี้มาก่อนเลย
ลองใช้ดูเถิด
ใช้
ตักน้ำใช่เรื่องนั้นแหละ และปลาทูนี่อาบน้ำบ้างหรือไม่เนี่ย เราบอกว่าให้อาบน้ำ หมุนหมุนอย่างนี้ อ่ะและเป่าจับมือหนึ่งมือหนึ่งใช่ และผมยุ่งยากยิ่งนัก เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะตัดให้สิ้นเสีย
ไม่เอา อ่า อืมอืม
เป็นอย่างไร
อร่อยมาก
ค่อยๆกินแลรู้จัก เจ้ากระหังหรือไม่
อืม
เจ้ากระหัง เจ้าลูกกระหังที่ อยู่ท้ายไร่ใช่
กระหัง โธ่ ข้ารู้ คนผู้นั้นแหละมันหักหลังข้า ทำไมเหรอ
กระหังนั้นขโมยลูกแก้วตาลุงไปแล้ว แล หักหลังเราด้วย
แล้วจะทำไงดีล่ะ
แลวันพานี้เราจะไปจัดการเขา
ข้าไปด้วยได้ไหม
อยากไปหรือ แต่ไม่ต้องหรอก หากตาลุงเจอตัวปลาทู เขาจะจับปลาทูไป
ใช่
แอบอยู่แถวนี้แหละ แลสืบเรื่อง ของหญิงผู้นั้นให้เราด้วย
ใช่
และตอนนี้เราจะกลับไป ที่บ้าน เพื่อจักไปติดต่อกับท่านพี่เสียหน่อย ท่านพี่เดินทางไปกับนางแล้วไม่รู้ว่าไปหาท่านฤาษีหรือไปที่ใด
ระวังด้วยเถิด ทางนั้นมันเป็นทางลับแล คนผู้อื่นที่ไม่เคยไป อาจจะหลงเข้าไปในหมู่บ้านมันก็ได้
ได้เดี๋ยวเราจะระวังนะ
อืม
ใจร้อนใจยิ่งนัก เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราพาปลาทูไปเลี้ยงไก่ที่บ้านดาวดีกว่า
ได้
แต่อย่าไปกินไก่เรานะ
อืมข้าอยากไปอยู่กับเจ้า
อยู่ยังไม่ได้หรอกปลาทู
ทำไมล่ะ
และที่บ้านนั้นไม่ใช่บ้านเราเดี๋ยวรอเราสร้างบ้านก่อน แล้วเราจะให้ปลาทูไปอยู่กับเรา และเราจะพาปลาทูหางาน
ข้าอยากไปเที่ยวที่ข้างนอกบ้าง
อยากไปเที่ยวหรือ
ใช่
งั้นอีก2 วันเราจะมารับปลาทูไปเที่ยว
อืม
เราขอไปจัดการเรื่องท่านพี่เราก่อน
ได้ข้าจะรอ
ได้รอเถิดเดี๋ยวเราจะมา
ข้าอยู่ที่นี่เบื่อเต็มที่
เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวเอง
ได้ ส่วนเรื่องกระหังเดี๋ยวข้าสืบให้ก็ได้
ดีมาก แลไปสืบให้เราที
ไอ้กระหัง
ว่า เขาไปแอบอยู่ที่ใด แต่อย่าไปเข้าใกล้ตัวเขานะ
ไอ้กระหังพวกนั้น มันชอบหักหลังคนอื่น อย่างว่าแหละกระหังมันกินเนื้อ ยังไงมันก็ต้องกินเนื้อ
ใช่ปลาทูงั้นเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ ฝนน่าจะตกแล้ว
โอเค ได้
เดี๋ยว
ข้าขอบใจมากๆเลย
เราขอเก็บของก่อนปลาทูกินเถอะ เราลืมเลย เราจะเดินทางกลับแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะไล่มนต์ให้เขามองไม่เห็น
หืม
แต่เพื่อนของปลาทูจักมองปลาทูเห็นแล
เพื่อนของข้ามันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่หรอก
แต่เขาจะมองปลาทูเห็นไม่ต้องห่วงหรอก เราแค่จัดการบริวารตะลุงสักหน่อย
อืมอืมทำไมลมพัดแรงจังช่างเถอะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลืมล่ะมารับข้าด้วย
ข้ารู้แล้ว เดี๋ยวข้าขอไปจัดการเรื่องท่านพี่ข้าก่อน
โอเค
แล้วข้าจะกลับมา
ได้
เราไปแล้วนะ
ขอบใจเจ้ามาก ฝากเตือนท่านพี่ด้วย
ไม่ต้องห่วงเราจะรีบไปหาท่านพี่เรา แรงฝนตกแล้วปลาทูเราไปแล้ว